สวัสดีค่ะบีมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้นตายครับ
อุ้มค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ iTeen
รายการที่จะพาทุกคนไป update เรื่องราวแล้วก็ข่าวคราวทั่วโลกครับ
ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิดสนับสนุนโดย
มอบเพปทีน มอบความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กัน นมไทยเดนมาร์ก นมโคสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง มีแคลเซียมธรรมชาติสูง
ช่วงแรกของรายการ iDea iDo กับของเก๋ๆ intrend ที่เรานำมาฝากกันทุกสัปดาห
ครับผม
์วันนี้ทะแดงนี่คือโคมไฟ สอง ระดับแบบ Amazing
ครับผม
โคมไฟธรรมดาตั้งโต๊ะ
อืม
อันนี้สามารถตั้งโต๊ะก็ได้ ติดกระจกก็ได้
เออ
อ๋อเหรอ
อยู่ที่ไหนก็ได้
ครับ
แล้วก็สามารถกดไฟได้
จริงเหรอ
สอง ระดับ ระดับ หนึ่ง สว่างแค่นี้ ระดับ สองสว่างมากขึ้นอ่าแล้วใสนะคะ
อืม อืม
เออ
สามารถเสียบกับปลั๊กธรรมดาใช้ไฟบ้านทั่วไป หรือต่อผ่าน ยู เอส บี ที่พอร์ต ยู เอส บี โน้ตบุ๊กก็ได้ค่ะ
เลิ
ครับ
อืม
ศ
รวดเร็วกระชับทันใจ ชิ้นที่สองนะคะ ใครเห็นอาจจะคิดว่าเป็นเปียโนธรรมดา ไม่ใช่ อันนี้คือลำโพง speaker แบบพกพาได้แต่ความเก๋ของมันเนี่ยอยู่ที่ว่าทะเลเห็นรูปพอร์ตไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
พอร์ตเยอะมาก คุณจะใส่
ยู เอสบี
เอสดี Micro เอส ดี card ที่ใส่เพลงไว้อยู่แล้วก็ได้
ค่ะ
คุณจะต่อผ่าน iPod iPhone ก็ได้ แล้วก็คุณสามารถต่อผ่าน ยู เอส บี เป็น speaker ต่อกับโน้ตบุ๊กก็ได้
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ของเก๋ๆที่นำมา update นะครับ จาก Give Me Five นะครับ ที่ศูนย์การค้า เจ เจ Mall นะครับ ผมจตุจักรนั่นเองครับ
ค่ะ
จุดต่อไปที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้สังเกตเห็นก็คือความสวยงาม
อะไรครับคุณหญิงกิรติ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงเขา ฉันหมายถึงว่า
อ๋อ
อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่รายรอบเราวันนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะคะ เรากำลังจะนำสินค้าที่มัน intrend เนี่ยมาสู่สายตาของทุกๆท่านค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เหล่านี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะทำมาจาก napkin
อ่าไม่ใช่ทิชชู่ทั่วไปนะ
อ่า ใช่ มันทำมาจาก napkin อ่าทิชชู่ธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะคงทนถาวรแบบนี้ได
นี่ มันไม่มี
้
ครับ
ลวดลาย
ใช่ นี่ นี่คือตัวอย่างค่ะ ร้านนี้เนี่ยนะคะ เขามีความเก๋ตรงที่ว่าเขาจะมีลวดลายต่างๆ ที่เป็นลวดลายของ napkin มาให้เราเลือก พอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะเอาไปทำเป็นอะไรก็ได้เป็นกระเป๋าสตางค์เป็นตะกร้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นฝาชี
ค่ะ
เป็นกระเป๋าเก๋ๆ เหล่านี้เนี่ยนะคะ เขาจะมีกระบวนการทำที่พิเศษมากๆพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาจะมีกาวชนิดพิเศษให้เราทา
อ่า
อืม
พอทาเสร็จแล้วความเก๋มันอยู่ตรงที่กันน้ำได้จ้า
หมายความว่าเราเลือกแบบที่เราชอบ
ใช่
แล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราอยากจะแปะ
เลือกลายเลือกลายเออ ใช่
เสร็จปุ๊บก็ทากาว
ทากาว
แล้วก็เคลือบปึ๊บ
ปรึ้มเสร็จ
อันนี้กันน้ำ
แล้วไม่ใช่แค่อุปกรณ์ที่เราพูดถึงนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดที่ฮิต intrend มาก ๆ คือเคสโทรศัพท์มือถือ
โอ
ครับ
อืม
เราทำได้เองเลยนะครับเนี่ย
้
ทำได้เองนี่ไงเลิศเลอ
เห็นเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีลายให้เลือกเป็นพันๆลายเลยทีเดียวนะครับ
เยอะมาก
ใช่ นี่จะบอกให้ว่าลายแบบนี้นะ ไม่ใช่แค่สุภาพสตรีที่ชื่นชอบนะ
ค่ะ
ตอนแต
สุภาพบุรุษอย่างเราผู้ชายอ่อนหวานอย่างเราเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยอดใจไม่ไหวจริงๆเลยละครับทุกคน
่ โต๋นแต่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของร้านนี้จริงๆ
ครับผมที่นวมินทร์ Festival Walk นะครับผมเจ้าของ
อืม
ใช่
ร้านชื่อว่าพี่เปิ้ลครับใจดีมากเปิดสอนด้วยล่ะครับ
นี่ฮะรู้จัก iSearch ช่วงหน้านะคะ มีความเกี่ยวเนื่องกับของที่เราเอามา update นิดนึง
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่สามารถกันน้ำได้
อือหือ
ช่วงหน้าเราจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่สามารถทำให้โทรศัพท์มือถือกันน้ำได้
ว้าว
โดนน้ำแล้วไม่พังจ้าเก๋ๆ
โอ้ยแต่ยังไม่จบแค่นั้นนะคะเพราะว่า iSearch ที่บีมนำมาให้รู้กันเนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโต๊ะทำงานไฮเทคอัจฉริยะ
ว้าว
ที่เรียกว่า Exodesk ถ้าใช้ iPad ว่าเจ๋ง
โอ้โห
ใช้อันนี้รับรองอย่างอื่นตายสนิทค่ะ
โอ้โหน่าสนใจทั้งสองเรื่องเลยนะครับ ยังไงกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ